นะ ยายเป็นใครครับ โอ้ย ขอใบผมออกไปนะพี่ๆนะโอเคครับโอเคเดี๋ยวผมไม่เข้าใกล้นะครับ พี่ๆครับผมต้องรีบออกจากป่าเห็นได้แล้วนะผมรู้สึกว่ามันอันตรายในตัวผมแล้วนะ สวัสดีครับพี่ๆทุกท่านวันนี้ก็พบกับพุทธสำรวจป่านะครับพี่ๆวันนี้ผมก็ ยังเช้าอยู่เลยนะตอนนี้ผมก็ขึ้นมาบนเขาหลังหมู่บ้านนะพี่ๆนะ ว่าผมจะขึ้นไปดูแม่ชีว่าเขาจะนั่งลงมานั่งสมาธิไหมนะพี่ๆเดี๋ยวผมจะขึ้นไปดูเลย ตอนนี้ผมขึ้นมา ได้สักพักนึงแล้วผมก็เลย ขึ้นมาดูแม่ชีนะพี่ๆนะผมไม่รู้ว่าแม่ชีเนี่ย ลงมานั่งสมาธิอยู่หรือไม่ผมก็เลยอยากจะรู้ว่า เขาจะลงมาไหมผมก็เลยขึ้นไปดูนะพี่ๆนะวันนี้เป็นวันอาทิตย์เลยนะพี่ๆ เพราะว่าเขาลงมานั่งสมาธิทุกอาทิตย์นะ เดี๋ยวผมก็เลยขึ้นมาดูด้วยนะมีเสียงรบกวน นะพี่ๆนะเพราะว่ามีเสียงเข้ามาในกล้องนะพี่ๆเพราะว่าเป็นวัน อาทิตย์แล้วก็ คนในหมู่บ้านเนี่ยเยอะนะพี่ๆเพราะก็เลยมีเสียงขึ้นมา รบกวนในกล้องนะนะพี่ๆนะโอเคครับพี่ๆเพื่อที่จะไม่เสียเวลานะไปเราไปดูแม่ชีกันเลยว่าเขาจะลงมาอีกไหมนะพี่ๆนะไปกันเลยครับ นี่เลยพี่ๆตอนนี้ก็ กำลังไปนะพี่ๆนะขึ้นมาได้ ระยะไกลแล้วนะ ห่างจากหมู่บ้านอยู่ สักพักนึงแล้วนะพี่ๆนะ นี่ก็ท่านนะพี่ๆมีท่านด้วยนะ แต่ว่าไม่ใหญ่มากนะ ไปกันเลยพี่ๆนะเพื่อที่จะไม่เสียเวลามากนะครับ บรรยากาศก็หนาวมากนะพี่ๆเมื่อคืนก็อากาศเย็นมากนะพี่ๆนะ เห็นไหมพี่ๆนั่นน่ะมีท่านเข้าไปนะแต่ผมก็ไม่กล้าเข้าไปสำรวจนะพี่ๆ กลัวว่ามันมีตัวอะไรอยู่ในท่านนะพี่ๆนะ เดี๋ยวผมก็ค่อยพาพี่ๆเข้าไปดูนะ เดี๋ยวผมพาพี่ๆไปดูเลยดีกว่าเพื่อที่จะไม่คาใจนะพี่ๆ เพื่อที่จะอันนี้นะแต่ว่าท่านเนี่ยเข้าไปไม่ลึกนะ มันก็มีอยู่แค่นั้นแหละพี่ๆเนี่ย เห็นไหมครับ ตอนนี้เราก็ ขึ้นไปบนเขาเลยนะพี่ๆนี่เลยพี่ๆตอนนี้ก็ขึ้นมาได้ครึ่งทางแล้วนะ โหรู้สึกเหนื่อยนะข้างล่างนู้นน่ะในหมู่บ้านนะมีเสียง รถมีเสียงเด็กเล่นกันนะพี่ๆนะ ก็ขออภัยพี่ๆทุกท่านเลยนะว่ามีเสียงเข้ามารบกวนนิดนึงนะพี่ๆนะ ตอนนี้ก็กำลังขึ้นไปอยู่นะครับ ไปนะพี่ๆนะเราไปกันเลยครับพี่ๆเพื่อที่จะไม่เสียเวลา เหนื่อยมากเลยพี่ๆแต่ว่าวันนี้ผมก็ขึ้นมาทำเดิมนะทางที่ผมเคยขึ้นมาเมื่อก่อนนะพี่ๆนะ โอเคครับเดี๋ยวผมขอ เดินทางขึ้นไปก่อนนะพี่ๆนะขึ้นไปเจอกันครับบนนู้นเลยนะครับพี่ๆครับตอนนี้ผมก็ขึ้นมาได้ ขึ้นทางแล้วนะ ตอนนี้ก็ยังไม่ถึงจุดที่แม่ชีเขานั่งสมาธินะครับ ตอนนี้ก็แดดออกแล้วนะผมขึ้นมาแต่เช้าตอนนี้ก็สายแล้วนะพี่ๆเพราะว่ามันเริ่มไกลขึ้นเรื่อยๆนะครับ เห็นไหมพี่ๆทางที่ผมขึ้นมานั้นนู้นเลยนะ มาหนาวด้วยนะพี่ๆนะผมตื่นเช้าแล้วก็ผมก็เลย ขึ้นมาดูแม่ชีเลยนะพี่ๆเพราะว่าผมรู้ว่าเป็นวันที่แม่ชีเขา ขึ้นมานั่งสมาธินะครับ ข้างบนนี้มีคนมาตัด ไม้ไผ่ด้วยนะผมไม่รู้ว่าเขาตัดทำอะไรนะครับ เดี๋ยวเราต้องไปเสียงเบาๆนะพี่ๆนะเสียงดังไม่ได้นะครับเผื่อว่า แม่ชีเขาเนี่ยนั่งสมาธิอยู่นะพี่ๆนะ ก็เลยไม่อยากรบกวนเสียงดังเท่าไหร่นะครับ รอบนี้ก็ผมก็มาคนเดียวอีกแล้วนะครับ เดี๋ยวเรา ขึ้นไปเรื่อยๆนะพี่ๆนะผมไม่รู้ว่าทางที่ แม่ชีเขานั่งสมาธิเนี่ยอยู่ฝั่งไหนนะผมจำไม่ค่อยได้แล้วนะผมไม่ได้มาเป็นอาทิตย์เลยนะครับพี่ๆผมไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหนนะ พี่ๆท่านไหนจำได้ไหมครับ โอเคครับเรา เดินหาทางที่เราไปหาแม่ชีกันเลยนะพี่ๆนะเพื่อที่จะไม่เสียเวลาเลยนะครับไปนี่เลยพี่ๆตอนนี้ก็ขึ้นมาได้อยู่ระยะไกลมากเลยนะครับเพราะว่ามีเสียงรถ ข้างล่างนู่นน่ะ ขึ้นมาได้ยินเสียงบงข่าวเลยนะพี่ๆนะ ตอนนี้ผมก็หาทางไม่เจอนะไม่รู้ว่าทางไหนนะผมก็จำไม่ค่อยได้เลยนะพี่ๆนะเพราะว่าไม่ได้มา เป็นอาทิตย์เลยนะครับตอนนี้ก็ผมก็ พยายามหาทาง ที่ว่าจะไปหาแม่ชีนะ รู้สึกเหนื่อยก็เลยพักก่อนนะพี่ๆนะ ตอนนี้เนี่ย เป็นเวลา แปดโมงกว่าแล้วนะพี่ๆผมไม่แน่ใจว่าแม่ชีเขาเนี่ย ลงมาหรือเปล่านะ ตอนนี้ผมก็พยายาม ไล่หาอยู่นะแต่ว่าผมก็จำไม่ได้เลยว่าไปทางไหนบ้างนะ เพราะว่ารอบก่อนนะผมจำได้ผมมาทางนี้นะแต่ว่ามันจะแย่มีแย่นี่นะ ผมก็ไม่รู้ว่า อันนี้นะพี่ๆ โอเคครับพี่ๆเพื่อที่จะไม่เสียเวลาพี่ๆมากนะไปเราไปดูแม่ชีกันเลยว่า เขาอยู่ตอนไหนอยู่ในสมาธิอยู่ตอนไหนนะ ผมไม่รู้ว่าอยู่ตอนไหนนะผมก็จำที่ไม่ค่อยได้เลยนะพี่ๆนะ พี่ๆครับตอนนี้ผมเจอแล้วนะ ผมเจอที่เก่าที่ว่าแม่ชีนะลงมานั่งสมาธินะพี่ๆนะผมเจอแล้วแต่ว่าผมไม่เจอแม่ชีนะพี่ๆนะ นี่เลยพี่ๆผมเจอที่แล้ว นี่ครับเจอไหม ที่ที่แม่ชีเคยมานั่งสมาธิเป็นเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะพี่ๆนะแต่ว่าผมก็ไม่เจอตัวแม่ชีนะ ผมไม่แน่ใจว่าผมขึ้นมาเช้าเกินหรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจนะ ผมไม่เห็นแม่ชีมานั่งสมาธิเลยนะพี่ๆนะไปเราเข้าไปใกล้ๆเลยดีกว่า นี่เลยพี่ๆผมก็ไม่เจอเลยนะ ไม่เจอแม่ชีเขามานั่งสมาธินะพี่ๆนะ ที่ที่แม่ชีเคยมานั่งสมาธิตอนนี้เลยนะพี่ๆนะเท่าที่ผมจำได้นะนะ ตอนนี้ผมก็ไม่เจอตัวแม่ชีเลยนะครับ ผมไม่แน่ใจว่าอาทิตย์เนี้ยแม่ชีเขาเนี่ย ลงมานั่งสมาธิไหม ผมก็ไม่รู้นะแต่ว่าวันนี้ผมขึ้นมาเนี่ยไม่เจอแม่ชีเลยนะครับ ผมก็ รู้สึก ยังไงไม่รู้นะเพราะว่าผมไม่เจอเลยนะพี่ๆนะผม เพื่อ ดึงขึ้นมาแต่เช้าแล้วก็ผมก็ ขึ้นมาบนเขาเนี่ยผมไม่เจอแม่ชีนะรู้สึกยังไงไม่รู้นะพี่ๆนะ ผมหวังว่าเจอนะแต่ว่าวันนี้ไม่เจอนะครับ นี่เลยพี่ๆที่ที่แม่ชีเขานั่งสมาธินะ ไม่เจอก็ไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวเรา ลองเดินทางกลับบ้านเลยดีกว่าพี่ๆนะเดี๋ยวอาทิตย์หน้าเราขึ้นมาใหม่ อาทิตย์นี้ถือว่า แม่ชีเขาเนี่ยไม่ลงมานั่งสมาธินะผมไม่รู้ว่าแม่ชีเขาเนี่ยไปนั่งสมาธิ ที่ไหนนะผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับพี่ๆ โอเคครับพี่ๆ เดี๋ยวเราเดินทางกลับบ้านกันเลยดีกว่าไล่สำรวจ ลงจากเขาลูกนี้ดีกว่านะเผื่อว่า มีอันตรายนะพี่ๆนะไปกันเลยครับ พี่ๆครับตอนนี้ผมก็กำลังเดินทางลงไปจำบงเขาลูกนี้นะ <sighs> รู้สึกว่าขึ้นมาเหนื่อยมากเลยพี่ๆแล้วก็เดินลง ไป ดีกว่าไม่เป็นไรนะพี่ๆนะถ้าไม่เจอก็ไม่เป็นไรนะครับถือว่าเราได้ขึ้นมาสำรวจ บรรยากาศในป่าแห่งนี้ด้วยแล้วก็ มาสำรวจแม่ชีด้วยนะพี่ๆนะ โอเคครับเราไปเดินทางต่อเลยดีกว่าพี่ๆไป พี่ๆครับตอนนี้ผม เหมือนเจออะไรสักอย่างนะเหมือนว่ายายแก่เนี่ยกำลังนั่งกินอะไรอยู่ไม่รู้นะ แล้วก่อนเนี่ยผมขึ้นมาเนี่ยผมไม่ได้ขึ้นมาทางนี้นะผมขึ้นมาอีกทางหนึ่งนะพี่ๆแต่ว่าผมคิดว่าจะ ลงมาในทางเนี้ย อาจจะใกล้กว่าในหมู่บ้านนะ ในผมลงมาทางนี้ผมก็เจอคล้ายๆบ้านร้างแล้วก็เจอยายแก่นั่งกินอะไรอยู่ไม่รู้นะผมยาวมากพี่ๆน่ากลัวมากเลยนี่นะผมให้พี่ๆดูนะครับนี่พี่ๆพี่เจอไหม ผมยาวมากนะครับ ผมก็ ไม่กล้าเข้าไปใกล้นะเห็นไหมพี่ๆกำลังนั่งกินอะไรอยู่ไม่รู้นะครับ เดี๋ยวผม ให้พี่ๆชมกันว่าเข้าไปให้พี่ๆชมกันใกล้ๆเลยนะพี่ๆนะ ใครไม่รู้นะผมก็ไม่กล้าเข้าใกล้สักเท่าไหร่นะครับ กลัวว่าอันตรายนะเพราะในบางแห่งนี้ก็มีประวัติเยอะ เห็นไหมครับ ใครไม่รู้นะ ใครอะ ใครไม่รู้นะพี่พี่ เราห่าง ห่างนิดนึงนะเราอย่าเข้าใกล้เยอะนะ ใครไม่รู้นะครับน่ากลัวมากนะพี่พี่ เห็นไหมครับกำลังนั่งกินอะไรอยู่ไม่รู้นะพี่พี่นะ มันเป็นยายแก่เลยนะผมยาวมาก เดี๋ยวผม เข้าไปใกล้ๆให้ดูเลยด้วย เห็นไหมครับ ทำเป็นใครครับ เห็นไหม ทำเป็นใครครับ เจอไหมครับ ผมว่าต้องรีบหนีออกจากป่าหินนี้แล้วนะพี่ๆนะ อยู่นานไม่ได้แล้วนะครับ พี่ครับ ตอนนี้เนี่ยยายแกเนี่ยกำลังนั่งกินอะไรไม่รู้นะ โอ้โหน่าอยู่สักพักนานๆเลยนะพี่ๆนะผมยาวมาก เดี๋ยวผมเข้าไปถ่ายพี่ๆใกล้ๆดูกันเลยดีกว่า ผมก็ไม่คิดว่าเรามาเจอยายแกนะพี่ๆนะ ตอนผมขึ้นไปบนเขาแต่เช้าเนี่ยผมก็ไม่เจอนะอีกอย่างผมก็ไม่ได้มาทานนี้ด้วยนะพี่ๆนะ ทำเป็นใครครับ เดี๋ยวเข้าไปถ่ายพี่ๆดูกันเลย ยาย ยายแก่นะพี่ๆนะผมยาวมาก นี่เลยพี่ๆเรา เข้าไปถ่ายพี่ๆดูกันเลยนะครับผมก็ไม่กล้าที่จะเข้าไปใกล้มากนะพี่ๆนะกลัวว่ายายแก่เนี่ยมันจะเข้ามาห้ามผมนะ ยายเป็นใครครับ โอ้ย เข้าไปผมออกไปนะพี่ๆนะโอเคครับโอเคเดี๋ยวผมไม่เข้าใกล้นะครับ พี่ๆครับผมต้องรีบออกจากป่าหินนี่แล้วนะผมรู้สึกว่ามันอันตรายในตัวผมแล้วนะ ยายแก่เนี่ยเมื่อจะไล่ผมนะ เราขึ้นไปบน เหนื่อยนิดนึงนะเราอย่าไปเข้าใกล้แกเยอะนะพี่ๆนะ แกกำลังกินอะไรอยู่ไม่รู้นะ ท่านเป็นใคร มาจากไหนครับ ไม่พูดไม่จาเลยนะพี่ๆนะ ครับเราต้องนี้ผมเนี่ยต้องรีบออกจากตรงนี้แล้วนะที่ตรงนี้แล้วยายแกเนี่ยเผื่อว่า เขาจะเข้ามาในตัวผมนะพี่ๆนะ ผมต้องรีบหนีไปแล้วนะพี่ๆกลัวว่ามันจะอันตรายมากเลยนะพี่ๆกลัวว่ายายแกเนี่ย ตามผมมานะพี่ๆนะ ต้องวิ่งไปดีกว่าพี่ๆเอ้ย เราไม่รู้ว่าในป่าหินนี้มีอะไรบ้างนะครับ นี่ครับตอนนี้ผมก็ หนีมาได้ ไกลจากเอ้ยยายแก่เมื่อกี้เลยนะนะ ยายแก่เมื่อกี้เนี่ย เขาเหมือนว่ากินอะไรอยู่นะผมก็ไม่รู้นะ ผมเห็นไปเว็บๆเมื่อกี้เหมือนว่าเขากินไก่สดเลยนะไก่แบบว่ายังดิ้นอยู่เลยนะพี่ๆมีแต่คนไก่อะไรพวกนี้เต็มเลยนะพี่ๆนะ เขาคือเป็นใครไม่รู้นะเมื่อกี้เนี่ยผมไม่น่าลงไปทำนู่นเลยนะพี่ๆตอนนี้ผมก็วิ่งกลับมา ทานตอนนี้แล้วนะพี่ๆนะ เนี่ยผมก็ต้องรีบออกจากป่าหินนี่แล้วนะกลัวว่ายายแกเนี่ยตามผมมานะพี่ๆนะ ผมก็ต้องรีบลงไปนะพี่ๆ แต่ว่าไม่ไกลไม่ไกลมากแล้วนะพี่ๆนะใกล้ถึงหมู่บ้านเลยนะ ป้าเขายังยายแก่ป้าเขาเนี่ยเป็นใครผมก็ไม่แน่ใจเลยนะครับ พี่ๆครับ ตอนนี้ผมก็ มาจาก หาออกมาจากยายแก่ ไกลมากแล้วนะยายแก่เนี่ยคนไม่ตามมาหาผมแล้วแหละพี่ๆนะ ที่ผมมาเนี่ยผมก็มาเจอ แทนซีแทนนะแต่ผมไม่รู้ คนสมัยก่อนเนี่ยเขาทำอะไรบ้างนะแถวนี้ เราลงไป บ้านกันเลยพี่ๆตอนนี้เนี่ย ผมจำทางไม่ได้แล้วนะเมื่อกี้ผมวิ่งหามาจากยายแก่เนี่ยผมลงทางนะพี่ๆนะตอนนี้ผมก็ลงป่านะผมก็ไม่รู้ว่ามาเจอแทนซีนแทนเนี่ยแล้วก็เนี่ยผมมาเจอเอเนี่ย ก้อนหินที่ว่าเขา เขาคล้ายนั่งสมาธินะพี่ๆนะพี่ๆเคยเจอไหมผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ เห็นไหมครับไอ้ตรงนู้นนะนะ ตอนนี้ผมก็หาทางกลับบ้านไม่เจอเลยนะพี่ๆ ตอนนี้ก็รู้สึกเหนื่อยมากนะพี่ๆนะ ขอนับพักก่อนนะพี่ๆนะ เหนื่อยมากเลยพี่ๆเอ้ยตอนนี้ผมก็ ขึ้นมาคนเดียวด้วยไม่น่าขึ้นมาแบบว่า คนเดียวในป่าแห่งนี้นะ ผมก็รู้อยู่แล้วแหละว่าในป่าแห่งนี้มีประวัติมีอดีตที่ว่าคนสมัยก่อนอ่ะ เขาเสียชีวิตอยู่แถวๆนี้นะพี่ๆนะอันนี้ผมก็ไม่รู้นะเพราะว่า คุณตาคุณยายผมเล่าให้ฟังนะพี่ๆแต่ว่าผมก็ ไม่ค่อยเชื่อ แกที่แกบอกผมนะ ตอนนี้ผมก็ลงทางนะ ด้านบนเนี่ยโทรศัพท์เนี่ยไม่มีสัญญาณนะพี่ๆถ้ามีสัญญาณเนี่ยผมก็ โทรหา คนแถวบ้านเนี่ยขึ้นมารับผมในป่าแห่งนี้นะพี่ๆนะ เดี๋ยวเราก็ต้องหาทางไปเรื่อยๆนะพี่ๆนะครับ ไปพี่ๆไปเพื่อที่จะไม่เสียเวลานะครับ พี่ๆครับตอนนี้ผมก็หาทางกลับบ้านเจอแล้วนะตอนนี้ผมก็เจอทางที่ว่าลงไปในหมู่บ้านแล้วนะพี่ๆนะ ตอนนี้ก็รู้สึก ดีใจมากเมื่อกี้เนี่ยใจหายไปเวทหนึ่งนะพี่ๆเพราะว่ากลัวว่าลงป่านะ เพราะว่าผมก็ไม่ค่อย ชินกับป่าแห่งนี้ด้วยนะพี่ๆนะ ตอนนี้ก็ผมเจอทางกลับบ้านแล้วนะครับในหมู่บ้านผมอยู่ข้างล่างนู้นนะผมก็ได้ รีลงจากป่าแห่งนี้แล้วเพราะว่าอยู่นานไม่ได้แล้วกลัวว่า เจอเสือสมิงหรือเจอผีปอบ หรือว่าเจออะไรสิ่งแปลกๆนะตอนนี้ก็มีเสียงอะไรไม่รู้นะเมื่อว่ามีคนเดินนะผมก็รู้สึกว่าระแวงมากเลยพี่ๆโอเคครับพี่ๆตอนนี้ผมก็ขอเดินทาง กลับบ้านขอ ลงไปจากป่าแห่งนี้ก่อนนะพี่ๆนะเพื่อที่จะไม่อันตรายในตัวผมมากนะพี่ๆนะ โอเคครับพี่ๆครับ พี่ๆท่านไหนที่ว่าชอบคลิปผมก็ช่วยกดติดตามกดแชร์กดไลค์ให้ผมด้วยนะครับ คลิปหน้าเนี่ย ไม่รู้ผมจะไปที่ไหนผมจะไป£ารวจป่าที่ไหนนะพี่ๆก็รอรอติดตามไว้เลยนะครับ โอเคครับพี่ๆเจอกันคลิปหน้านะครับบ๊ายบาย